ให้กับ LISA นะครับ ทุกคนครับ
สวัสดีค่ะงาน trueID สุดปังนะคะ แฟนๆชมกันเป็นเสียงเดียวกันว่าจัดได้ดีมากๆ นอกจากแฟนๆจะได้เห็น LISA อย่างใกล้ชิดแล้ว ความน่ารักสดใสของ LISA ก็แพร่กระจายไปทั่วบริเวณทำให้แฟนคลับต่างอิ่มอกอิ่มใจไปตามๆกัน วันนี้ LISA มาในลุคสวยสุดน่ารักแอบเซ็กซี่ ด้วยการใส่เสื้อสีแดงเปิดไหล่ LISA เป็นคนที่ใส่เสื้อเปิดไหล่แล้วสวยมากๆนะคะเพื่อนๆ เธอจับคู่เข้ากับกางเกงขายาว LISA ช่วยพ่อ BABIN ขายของอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ โดยเธอใส่สร้อยคอและแหวนของ Bulgari คอลเลกชัน บี ศูนย์ หนึ่ง ที่เธอเป็น Global Brand Ambassador ภายในงานเต็มไปด้วยความสดใสและความสุข เพราะ LISA เธอน่ารักและเปล่งประกายมากๆ ทุกท่วงท่าบนเวทีทำให้แฟนๆชื่นชอบอย่างมากมาย ความน่ารักแบบธรรมชาติของ LISA ทำให้แฟนๆไม่สามารถละสายตาจากเธอได้แม้เพียงเสี้ยววินาทีนอกจากนี้นะคะ ภายในงานก็มีการเล่นเกมกันด้วย และ LISA ก็ชนะเลิศตลอด เพราะแฟนๆ และผู้ดำเนินรายการอย่างดีเจนุ้ย spoil LISA กันเต็มที่ นอกจากนี้นะคะ LISA ยังปักธงเดิม ถึงคำถามที่มีการถามว่า LISA อยากไปเที่ยวที่ไหน และเธอก็ยังตอบคำตอบเดิมว่าเธออยากไปเที่ยวอียิปต์ โดยบอกเหตุผลสุดน่ารักให้แฟนๆ ได้รับรู้ว่า
ที่จะไปโซนแรกก็คืออียิปต์เลย
อ่าแสดงว่าชอบความลึกลับ
คือเราชอบ ใช่เราชอบมาก
ใช่ไหม
สรุปเอเลี่ยนเขาสร้าง
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคำตอบนะคะ ที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้น นั่นก็คือดีเจนุ้ยได้ถาม LISA ว่าเธอชอบท่องเที่ยวแบบไหน ในขณะคำตอบของ LISA ทำให้แฟนๆยิ้มกันทั้งงาน เพราะเธอตอบว่าเธอชอบเที่ยวทะเล และชอบใส่บิกินี่ แต่ไม่กล้าลงรูปเพราะว่ากลัวคุณแม่ว่า เมื่อแฟนๆได้ยินคำตอบของ LISA ก็ต่างเอ็นดูในความน่ารักของเธอเพิ่มขึ้นไปอีก และ LISA ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นศิลปินที่ service แฟนๆเสมอ แฟนๆมากมายไปรอพบ LISA ที่รถหลังเลิกงานนะคะเพื่อนๆ และ LISA เธอก็ลดกระจกรถออกมายิ้มให้แฟนๆ เรียกได้ว่าแทบจะปีนออกมาจากรถกันเลยทีเดียว ความน่ารักและเอาใจใส่แฟนๆ ก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไม LISA เธอถึงมีแฟนคลับมากมายที่รักเธอทั่วโลก และภาพที่ทุกคนต่างรอคอยก็มีออกมาให้เห็นแล้วนะคะ LISA ได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับดีเจนุ้ย ซึ่งดีเจนุ้ยได้มาอัพลงใน ไอ จี ของเขาเองนะคะเพื่อนๆและเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นก็มีผู้กดถูกใจ พร้อมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ในขณะที่คอมเมนต์หลายคอมเมนต์ชื่นชมว่าภาพที่ LISA และดีเจนุ้ยร่วมเฟรมกันเป็นภาพที่น่ารักมากๆ ในขณะที่หลากหลายคอมเมนต์มาคอมเมนต์ใต้ภาพว่าที่สุดแล้วดีเจนุ้ย และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ